สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง การบวกการลบจำนวนคละนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ พิจารณา การหาผลบวกของ4เศษ1ส่วน2บวกกับ2เศษ3ส่วน5เนื่องจาก4เศษ1ส่วน2เท่ากับ9ส่วน2และ2เศษ3ส่วน5เนี่ยเท่ากับ13ส่วน5จะได้4เศษ1ส่วน2บวก2เศษ3ส่วน5เท่ากับ9ส่วน2บวก13ส่วน5ตรงนี้ นี่ หามาจากไหน ใช่ไหมคะตรงนี้หามาจากไหนใช่ไหมคะก็คือเราก็แปลงจำนวนคละเป็น เศษส่วน ก็คือทำยังไงนะคะแปลงจำนวนคละเป็นเศษส่วนก็คือเอา4เศษ1ส่วน2ก็คือ4ไปคูณ2หรือ2ไปคูณ4แล้วบวก1แล้วบวก1นะคะบวก1 4ไปคูณ2แล้วก็บวก1บวก1นะคะก็จะเท่ากับ4 2 4คูณ2เป็น8บวก1เป็น9ส่วนยังเท่าเดิม ก็เท่ากับ9ส่วน2นะคะอันนี้ก็คือการทำเศษจำนวนคละเป็นเศษเกิน นะคะทีนี้ พอเราได้ตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยได้ตรงนี้มาปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็ การบวกลบ เราเศษส่วนเราจะต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันก่อน เราต้องทำส่วนตรงนี้ให้มันเท่ากันก่อนนะคะ ทำส่วนตรงนี้เราก็หาได้โดยใช้ตารางการคูณ ใช้ตารางการคูณนะคะ ใช้ตารางการคูณก็คือทำไปเลยแม่2กับ แม่5 2 2คูณ2เป็น4 2คูณ3เป็น6 2คูณ4เป็น8 2คูณ5เป็น10 5คูณ2เป็น10ได้แล้วเพราะฉะนั้น9 2คูณ5เนี่ยได้10เพราะฉะนั้นต้องคูณ5ทั้งบนทั้งล่างก็9คูณ5บวกกับ13ส่วน5ก็คูณ2เพราะว่า5คูณ2เป็น10ก็คูณ2ทั้งบนทั้งล่างเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็น9 5 45 5คูณ2เป็น10 16คูณ2เป็นไอ้13คูณ2เป็น26 5คูณ2เป็น10ก็จะได้ทีนี้เราก็จับตรงนี้กับตัวนี้บวกกันเลย5 45บวก26เท่ากับ71ส่วนด้วย10ทำเป็นจำนวนคละก็เอาตัวนี้ไปอะไรลูกไปหารใช่ไหมลูก71 หาร10 10 7ได้70เห็นไหมเศษ1ใช่ไหมเศษ1ก็เป็น7เศษ1ส่วน10มาเป็น7เศษ1ส่วน10ได้คำตอบแล้วก็ตอบดังนั้น4เศษ1ส่วน2บวก2เศษ3ส่วน5เท่ากับ7เศษ1ส่วน10ง่ายเท่านี้นะคะต่อไปเรามาดูพิจารณาการหาผลลบบ้างทีนี้พิจารณาการหาผลลบพิจารณาการหาผลลบของ3เศษ1ส่วน6ลบด้วย1เศษ5ส่วน9เราก็แปลงเหมือนเดิมทำจำนวน คละ ให้เป็น เศษส่วนใช่ไหมคะพอไปทำเป็นเศษส่วนปุ๊บทำยังไง ก็มาทำให้ส่วน มันเท่ากัน พอได้ส่วนมันเท่ากันปุ๊บจับลบกัน ลบกันปุ๊บได้คำตอบ ได้คำตอบปุ๊บ หาเป็นจำนวนคละตอบเรียบร้อยนะคะการบวกหรือการลบจำนวนคละอาจทำได้โดยเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินก่อนแล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบนะคะ อันนี้นะคะถ้านักเรียน วิธีการง่ายๆที่ครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าให้เอา สูตรคูณมาเสร็จแล้วเอามือชี้2ช่องถ้าเราไม่อยากทำตารางการคูณชี้มาเลย6กับ9คูณอะไรที่มันได้เท่ากัน ก็6คูณ3ได้18 9คูณ2ได้18ก็คูณทั้งบนทั้งล่างก็จะได้คำตอบถ้านักเรียนไม่ทำแบบนี้นักเรียนก็ใช้ตารางการคูณได้นะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างทีนี้ ตัวอย่างที่1นะคะตัวอย่างที่1นะคะหาผลบวกของ5เศษ1ส่วน8บวก1เศษ1ส่วน12มาหาเป็นจำนวน เป็นรูปเศษเกินเสร็จปุ๊บก็มาหาทำ ส่วนให้มันเท่ากันโดยการใช้ตารางการคูณเสร็จปุ๊บก็จับบวกกันได้คำตอบแล้วก็ทำเป็นจำนวนคละง่ายไหมคะเท่านี้นะคะวิธีการทำมีตัวอย่างให้ในหนังสือมีตัวอย่างทั้งบวกทั้งลบและนักเรียนก็แสดงวิธีทำมานะคะทีนี้ มี งานให้นักเรียนทำทั้งหมด6ข้อนะคะทำทั้งหมด6ข้อนะคะ คุณครูจะทำให้ดู2ข้อ1ข้อ1ข้อดีกว่าให้นักเรียนทำ5ข้อทำ1ข้อคุณครูจะทำข้อ1ให้ดูนะคะการลบนะคะ มาดูกันเลย ข้อ1มาดูกันเลยนะคะ หากระดาษก่อนแป๊บนึงนะคะอันนี้กระดาษมา5เศษ1ส่วน8 หา ผล ลบ ของ5เศษ1ส่วน8ลบ3เศษ5ส่วน6วิธีทำ5เศษ1ส่วน8ลบ3เศษ5ส่วน6เท่ากับเท่าไหร่ไปทำก่อน ทำในกระดาษทดก็ได้ ทำในกระดาษทดก็ได้นะลูกนะ ก็8คูณ5 8 5 40บวกกับ1เป็น41ได้41ส่วน8 6คูณ3เป็น18 18บวก5 18 19 20 21 22 23ได้23ส่วน8ได้23ส่วน8ใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็เอา41ส่วน8ลบ23ส่วน8เนี่ยมาทำให้เศษส่วนมันเท่ากัน ไอ้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ส่วน8นะลูกนี่ส่วน6ขอโทษอันนี้ส่วน6นะลูกนะคุณครูหลง นี่นะส่วน6นะเสร็จปุ๊บมาเลยเท่ากับ41ส่วน8คูณ อะไรลบ23ส่วน6คูณ นะคะ ทีนี้เราก็เอามือสองข้างมาดูชี้ที่แม่6กับแม่8อันไหนที่มันได้ผลคูณเท่ากันลูกที่ได้ผลอ้าวนี่ไง6 4 24 6 4 24 8 3 24เห็นไหมง่ายไหม8 3 24เสร็จปุ๊บ เราได้ปุ๊บใช่ไหมแล้วก็คูณทั้งบนทั้งล่างคูณ3คูณ3ทั้งบนทั้งล่าง ก็หาเลย41คูณ3กับ21คูณ3 41คูณ3ก็เราก็อาจจะเอามาบวกกันก็ได้บวกกัน3ครั้งนั่นแหละ อันนี้คูณ4เด้อนี่คูณ4เด้อ41คูณ3 4 3 12เป็น123ส่วน24ลบ23คูณ4 80 20คูณ4ได้80 3คูณ4ได้12เป็น92ส่วน24 92ส่วน24 92ส่วน24 41คูณ3ได้123เอา123ไปลบ92เหลือ31 ส่วน 24อ้าวทีนี้ทำเป็นจำนวนคละ ทำเป็นจำนวนคละนะคะ ก็จะได้21 1ส่วน24เหมือนเดิมนะลูกนะ21 1เป็น24 1เป็น24นับไปได้31มันเศษเท่าไหร่24 25 26 27 28 29 30 31เศษ7เศษ7ตอบ1เศษ7ส่วน24ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะนี่ดังตัวอย่างนี้เห็นไหม นี่ดังเฉลยนี่เลยเห็นไหม ที่ครูทำมา เห็นไหมคะเห็นไหมคะง่ายไหมคะเท่านี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกลงในสมุดนะคะข้อ2 3 4 5 6นะคะโอเคแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ